สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวเช้ากันจ้ะ แจ่วปลาร้าเป็นตัว ปลาร้าเป็นตัว ปลาร้าเป็นตัว ไม่เป็นตัวไม่เอา เจ็ดพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวสาดเลย อยากถึงรอบโตบ่กล้ามา เออ อยากไปกลับมาบ้าน
ใช่อะ
โอ้ อยู่ไกลใส่ปลาแล้ว เบ็ดปลา
หาอยู่หากิน กล้วย กล้วยบ่แก่ แต่ก็ตัดมา
อันนี้เขาให้ไก่หรือเอาไว้กิน
ให้ไก่ให้กานั่นล่ะ ไอ้ถั่วเม็ดน้อยๆ แซ่บ ตองไปเอาเลยนะ ตาน้อยทำเสร็จแล้ว ตอง
เดี๋ยวไปเอามาให้ เดี๋ยวไปเอามาให้
เอา สั่งของแล้วคือกับไปยังสั่น โอ้ย มันคัก ถั่วเม็ดน้อยๆ แซ่บ อ่ะ อันนี้ขนมถ้วยฟู โอ้ย หา เห็นแล้ว ไฟแช็ก หาไฟแช็กไอ้พระ ไอ้ไหว้พระ หาบ่เห็น โอ้ย มันไปเห็น ไม่เห็นอยู่หม่องโต๊ะกับข้าว ง่ายๆ โอ้ย อ่ะ คลิปนี้แค่นี้แหละพี่น้อง เอาสั้นๆ นี่ล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ่หลายหรอกจ้ะพี่น้อง เอาสั้นๆ จังเจ็ด